สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับสำหรับงานทำฝ้าหรือว่าผนังเบานะครับ เป็นเครื่องเจาะ ที่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายวัสดุ วันนี้ก็จะพามาแนะนำนะครับ ตัวเครื่องมือแล้วก็ทดสอบการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ เผื่อท่านใดนะครับจะทำงานเกี่ยวกับฝ้าผนังเบา ลองมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยนะครับ
คลิปนี้จะพามารีวิวนะครับเป็นเครื่องเจาะอเนกประสงค์สำหรับงานทำฝ้าหรือว่าผนังเบานะครับรุ่น DCE 55 ของ Dewalt ตัวนี้เนี่ยผลิตจากประเทศเม็กซิโกนะครับฝั่งยุโรปเลยเป็นขนาด 20 โวลต์ brushless motor ด้วย มาพร้อมกับตัวนี้ครับอันนี้ต้องซื้อแยกนะครับเป็นอะแดปเตอร์ที่ดูดฝุ่นตัวดอกเจาะอันนี้ก็ต้องซื้อแยกนะมี 10 ดอกโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ดูด้านในกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างและการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับในกล่องเขาจะมีคู่มือนะครับพร้อมใบรับประกันนะครับมีตัวเครื่องแล้วก็ตัวคลิปเนี่ยเขาก็แถมให้นะผมใส่กับตัวเครื่องไปแล้วนะครับมีตัว collet มาให้อีก1ตัวนะตัวนี้จะเป็นขนาด1/4 นิ้วหรือประมาณ 6.35 มิลนะครับสามารถที่จะใช้เปลี่ยนนะครับกับตัวที่อยู่ในเครื่องได้ในเครื่องเนี่ยเขาก็มีมาให้1อันแล้วนะครับ collet เป็นขนาดประมาณ1หุนหรือประมาณ 3.1 มิลนะครับก็จะใช้กับดอกที่เขามีมาให้นะครับตัวนี้ เขาจะมีมาให้2ดอกนะครับ2ดอกนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับซึ่งดอกแรกนะนี่ครับจะเป็นดอกที่ปลายเขาเนี่ย จะไม่มีความคมนะครับเป็นดอกที่สามารถใช้กับงานพวก วัสดุไม่แข็งมากนะเช่นผนังเบาหรือว่าจะเป็นพวกแผ่นยิปซัมนะครับก็สามารถเจาะเข้าไปได้อีกอย่างเนี่ยดอกนี้จะใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้วัสดุด้านหลังนะครับ มันโดนกินโดนกัดด้วยนะเราสามารถใช้ดอกปลายดอกตัวนี้ได้นะครับส่วนอีกดอกหนึ่งก็จะเป็นลักษณะปลายดอกที่มีความคมนะก็จะใช้เจาะวัสดุที่มีความแข็งได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราดูการใช้งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ มารีวิวตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นขนาด 20 โวลต์นะครับ brushless motor แล้วก็ความเร็วรอบที่สามารถทำได้สูงสุดนะอยู่ที่ 26,000 รอบต่อนาทีนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับการใช้งานเริ่มต้นก็สามารถเสียบแบตเตอรี่นะครับ กดเปิดสวิตช์นะครับที่นี่ได้เลย กดปิดนะครับก็ที่สวิตช์ที่นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีฐานนะครับที่สามารถปรับขึ้นลงได้เพื่อปรับความลึกในการกัดกินต่างๆนะครับหรือว่าการเจาะของเราได้นะครับหรือจะถอดออกก็กดปลดล็อกที่นี่ได้เลยนะครับแบบนี้นะก็สามารถปลดออกได้ง่ายนะครับ จะใส่ก็เข้าได้ง่ายส่วนการใส่ดอกนะครับหรือว่าถอดดอกเนี่ยเราก็แค่เสียบตัวดอกเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยเข้าไปนะครับสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าหมุนไปทางไหนล็อกหมุนไปทางไหนปลดล็อกนะครับเราต้องมีการกดเพื่อล็อกตัว spindle ของเขาเนี่ยไม่ให้หมุนตามก่อนนะครับ เนี่ยเรากดที่ปุ่มนี้นะครับกดล็อก spindle แล้วนะครับทีนี้เราต้องการล็อกก็แค่กดที่ตัวนี้นะครับเพื่อหมุนล็อกนะครับ แล้วก็หมุนกลับมากดอีกแล้วก็หมุนล็อกไปเรื่อยๆทำแบบนี้จนมันแน่นนะครับเนี่ยครับตอนนี้คือแน่นละ เนี่ยสามารถที่จะกดใช้งานได้เลย การเอาดอกออกก็ไม่ยากนะครับกดล็อกเหมือนเดิมนะครับที่นี่แล้วก็กดที่นี่แล้วก็หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ดึงดอกออกได้นี่ครับการใช้งานถอดดอกเปลี่ยนดอกก็ทำแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าท่านใดต้องการจะเปลี่ยนตัว collet นะครับให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นที่เขามีมาให้ตัวนี้นะครับเป็นขนาด1/4 นิ้วหรือว่า 6.35 เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับโดยการหมุนเอาตัวนี่ครับน็อตล็อก collet ตัวนี้ออกมา นี่ครับพอหมุนออกมาแล้วนะครับเราก็สามารถดึง collet นะครับตัวเก่า ออกมาได้เลยครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่เนี่ยเข้าไป แล้วก็ใส่น็อต ล็อก collet นะครับเข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับเราก็สามารถเอาดอกนะครับที่มีขนาด ใหญ่นะครับเท่ากับ collet เนี่ยมาเสียบแล้วก็ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานนะครับตัว collet นะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับจะมีไฟ LED มาให้นะครับตรงนี้นะครับสว่างอย่างมากเลยเห็นไหมครับ สามารถใช้งานในพื้นที่แสงน้อยหรือว่าที่มืดได้เลยนะครับในส่วนของนะครับรูปทรงแล้วก็วัสดุนะก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับในส่วนที่เป็นมือจับของเราทั้งหมดนะครับก็จะเป็นยางนะครับที่ทำ texture มาให้ทำให้เราสามารถจับได้นะครับถนัดนะครับเวลาใช้งานเนาะแล้วก็เรื่องของน้ำหนักตัวนี้นะครับตัวเปล่านะครับถ้าไม่รวมแบตเตอรี่เนี่ยต้องถือว่าบอกเลยว่าเบานะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.78 กิโลกรัมหรือว่าประมาณ780 กรัมนั่นเองนะไม่ถึง1กิโลนะรวมแบตเตอรี่ด้วยก็ประมาณ1กิโลนะครับ1กิโลหน่อยๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้หนักนะครับสามารถใช้งานได้ ไม่เมื่อยมือแล้วก็ใช้งานได้ระยะยาวเลยนะครับเดี๋ยวไปทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับการเลือกใช้ดอกก่อนละกันนะครับซึ่งดอกที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับมันจะมี2ดอกนะก็คือปลายที่สามารถเจาะได้กับอีกอันนึงก็คือปลายที่มันไม่สามารถเจาะวัสดุแข็งได้นะ อย่างตัวนี้เราจะเหมาะสมกับกรณีที่เราใช้ในสำหรับฝ้าหรือว่ายิปซัมนะครับที่เป็นผนังเบาเราสามารถเนี่ยที่จะเจาะผ่านได้นะครับโดยไม่ต้องใช้ความคมนะ ครับ ข้อดีของตัวนี้คืออะไรนะครับเวลาเราไปเจาะทางด้านหลังนะครับที่มันมีวัสดุอยู่นะอาจจะเป็นกล่องไฟอะไรพวกนี้นะครับมันจะไม่ตัดมันจะไม่ตัดเข้าไปในเนื้อวัสดุนั่นเองนะครับกรณีที่เราต้องการเจาะไปแล้วนะครับเราต้องเจาะตามแนวของตัวขอบของกล่องต่างๆนะครับแบบนี้เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ ในการเจาะได้นะครับ แต่ข้อเสียนะครับของดอกตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้กับตัวผนังเบานะครับที่เป็นวัสดุไม่ได้แข็งมากนะอย่างตัวแผ่นยิปซัมแบบนี้จะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกวัสดุที่ มีความแข็งอย่างเช่นอาจจะเป็นพลาสติกนะครับหรือว่าจะเป็น ไม้อัดที่มีความหนาเนี่ยตัวนี้จะไม่สามารถเจาะได้เลยเพราะว่าถ้าเราไปเจาะเนี่ยมันจะไม่เข้าอีกอย่างมันจะทำให้ดอกปลายดอกอะไรไหม้ด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องทราบเป็นข้อมูลนะครับ ในส่วนของอีกดอกหนึ่งนะครับที่ตัวปลายตัดเขาเนี่ยมีความคมนะครับตัวนี้ก็เจาะวัสดุได้หลากหลายเลยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังเบานะครับจะเป็น PVC แบบนี้นะครับหรือจะเป็นไม้นะครับก็สามารถเจาะได้นะครับส่วนข้อเสียเนี่ยคือเวลาถ้าเราไปใช้งานนะครับและด้านหลังมันมีพวกกรอบพลาสติกแบบนี้อยู่นะครับ ไอตัวปลายดอกเขาเนี่ยมันจะกินชิ้นงานครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับลักษณะนะครับชิ้นงานของเราเนี่ยก็จะโดนกินเข้าไปแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ดอกให้เหมาะสมกับหน้างานของเราก่อนนะครับว่าหน้างานของเราเนี่ยวัสดุด้านหลังมันเป็นอะไรนะครับเราควรใช้ดอกลักษณะแบบไหนนะครับที่จะใช้งานนะครับส่วนการใช้งานเราก็แค่ปรับความลึกนะครับให้ได้เหมาะสมก่อนนะครับว่าเราต้องการกินลึกเท่าไหร่นะก็ไม่ควรจะลึกเกินมากเกินไปจากชิ้นงานของเรานะครับอย่างเช่นว่าถ้าผนังของเราเนี่ยนะครับแผ่นยิปซัมหนาอยู่12มิลเราก็ควรปรับให้มันเกิน12มิลไปสักนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ตัวปลายดอกไปโดนชิ้นงานอื่นๆหรือว่าวัสดุที่อยู่ด้านหลังผนังนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันเลยนะครับ
สำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้สามารถใช้ในการทั้งตัดตรงตัดโค้งนะครับ ได้หลายรูปแบบเลยนะแต่ในการตัดตรงเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่าถ้าเป็นพวกผนังเบาอย่างนี้นะครับการใช้คัตเตอร์เนี่ยตัดตรงเนี่ยจะสะดวกกว่านะครับ แต่ตัวนี้จะมีข้อดีคือในเรื่องของการตัดรูปทรงยากๆนะอย่างเช่นการตัดลักษณะทรงกลมแบบนี้นะครับถ้าใช้เป็นคัตเตอร์เนี่ยบอกเลยว่าตัดยากนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็น เครื่องตัดอเนกประสงค์นะครับตัวนี้นะจะสามารถตัดเพื่อใส่ดวงไฟต่างๆนะครับหรือว่าใส่ไฟดาวไลท์อะไรพวกนี้ก็สามารถตัดได้หรือจะเป็นรูปทรงอื่นๆนะครับ ก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับที่อยู่ด้านใน ตัวผนังหรือว่าตัวฝ้านะครับก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการตัดได้แล้วก็จะสะดวกกว่า อาจจะเป็นรูปทรงยากๆขึ้นมานะครับอย่างเช่นตัวเนี่ยลักษณะรูปหัวใจแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆนะครับอย่างเช่นจะเป็นคัตเตอร์หรือว่าจะเป็นตัวเลื่อยตัดฝ้าก็ตามนะครับตัวนี้จะใช้งานได้ง่ายกว่า ถัดมาเรามาดูในเรื่องของตัวนะครับการพกพาแล้วก็น้ำหนักนะจากที่ได้บอกไปนะน้ำหนักตัวนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับรวมแบตเตอรี่ก็อยู่สักประมาณ1กิโลหน่อยๆนะครับ การพกพาก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวกเลยไม่ว่าจะใส่ที่เข็มขัดหรือว่าที่กระเป๋าเครื่องมือช่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานนะครับที่เราสามารถใช้งานได้นะซึ่งผมก็เอามาใช้งานจริงๆในหน้างานของผมนะครับอย่างตัวอย่างเนี่ยตัวกล่องไฟนะครับ ที่อยู่หลังผนังเบาแบบนี้นะครับ โดยบ้านหลังนี้ผมใช้เป็นผนังเบานะครับ การที่เราจะเจาะนะครับเพื่อใส่ตัว ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับที่มีบล็อกไฟอยู่ด้านหลังเนี่ยจริงๆก็มีหลายวิธีแต่ถ้าใช้เป็นตัวเครื่องเจาะฝ้าหรือว่าเครื่องเจาะอเนกประสงค์นะครับตัวนี้เนี่ยจะทำได้ง่ายครับเพียงเราวัดระยะความลึกนะครับที่เราต้องการใช้งานนะครับให้มันเลยจากความลึกของตัวผนังหรือว่าตัวแผ่นยิปซัมของเราไปหน่อยนะครับจากนั้นเราก็สามารถเอาเจาะเข้าไปนะครับแล้วก็ตัดตามขอบของตัวกล่องไฟที่อยู่ทางด้านหลังได้เลย นี่ครับลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นอุปกรณ์อื่นๆ หรือว่าใช้เป็นเครื่องมืออื่นเนี่ยอาจจะทำได้ยากกว่านะ แต่ก็ทำได้นะ แต่ตัวนี้จะง่ายนะครับ จะเห็นว่าสามารถตัดได้อย่างสบายเลย วิธีการนะครับในการตัดเราก็จะเจาะตรงกลางตำแหน่งเลย แล้วก็ดันตัวเครื่องเนี่ยขึ้นไปจนชนกับตัวกล่องนะครับ ด้านในแล้วเราก็จะยกข้ามไปให้อยู่ขอบของกล่องด้านนอกนะครับ จากนั้นเราก็จะไล่ตัดตามขอบของกล่อง บล็อกไฟที่อยู่ ด้านในผนังได้เลยนะครับ ให้รอบของเขา เราก็จะสามารถติดตั้งตัวกล่องไฟหรือว่าบล็อกไฟต่างๆได้นะ อันนี้เป็นการใช้งานอย่างแรกที่ผมเอามาให้เห็นเป็นภาพในการใช้งานนะครับ จริงๆเขาสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายอย่างมากนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งหน้างานนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยเราติดตั้งตัวผนัง ที่เป็นผนังเบานะครับ โดยใช้แผ่นยิปซัมเนี่ย อย่างผมก็ใช้แผ่นยิปซัมหนา 12 มิลนะครับ ของคานอฟนะ เวลาเรานะครับจะติดตั้งบริเวณวงกบหรือตัวประตูหน้าต่างวงกบต่างๆเนี่ยนะ เราอาจจะต้องมีการวัดนะใช่ไหมครับ เพื่อจะมาตัดเราค่อยเอาไปติดตั้ง แต่ถ้าเรามีตัวเครื่องนี้นะครับ เราสามารถเอาตัวแผ่นเนี่ย แผ่นเต็มของเขาเนี่ยไปทาบได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ตัวเครื่องเนี่ยตัดนะครับ ตามรูปทรงของวงกบเนี่ยได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปใช้ในการตัด ลักษณะอื่นๆ เช่นตัดตามรูปทรงโค้งนะครับ เหลี่ยมต่างๆ อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าผมก็สามารถ ทำงานได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วลักษณะของการตัดเนี่ยมันก็จะได้ขนาดที่พอดี กับตัวขนาดวงกบของเราเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของตัวเครื่องที่เราสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้งานได้เลย อันนี้ก็เป็นลักษณะหน้างานเบื้องต้นนะครับ ที่ผมนำมาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมเอามาใช้ในหน้างานจริงที่ผมกำลังติดตั้งตัวผนังในบ้านอยู่นะครับ นอกจากตัวผนังเบาหรือว่าตัวแผ่นยิปซัมแล้วนะครับ ตัวเครื่องเขาเนี่ยสามารถเจาะอะไรได้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทดสอบให้ดูนะ แต่สำหรับจริงๆแล้วสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานผนังเบาอย่างเช่นแผ่นยิปซัมเนี่ย มากที่สุดนะครับในการใช้งาน ดังนั้นถ้าใครจะเอาไปใช้งานอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้งานกับวัสดุอื่นๆอย่างไรได้บ้างนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบเท่าที่มีวัสดุจะทดสอบให้ดูนะครับ อย่างตัวอย่างถ้าเป็นพลาสติกบางๆนะครับ ผมบอกเลยว่าใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นแบบเป็นกล่องไฟนะครับ หรือบล็อกไฟที่เป็นพลาสติกเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเจาะได้นะครับ หรือถ้าจะเป็นแผ่นไม้นะครับ เป็นไม้อัดแบบนี้ก็หนาอยู่สักประมาณ1เซนนะครับ แบบนี้ที่ผมเจาะอยู่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าหนากว่านี้อันนี้ผมไม่ได้ลองนะ อันนี้เลยตอบไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นตัวสมาร์ทบอร์ด ผมบอกว่าตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้เลย เพราะว่าเวลาไปใช้ตัวกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดแล้วนะครับ มันจะเกิดความร้อนสูงมากนะครับ แล้วมันจะทำให้ตัวคมดอกหรือว่าตำแหน่งที่มันกัดกินตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยเกิดเป็นรอยไหม้ครับ แล้วมันจะไม่สามารถ กัดกินตัวสมาร์ทบอร์ดได้ อันนี้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดแค่4มิลด้วยนะครับ ยังตัดไม่ได้เลย ดังนั้นผมไม่แนะนำให้ใช้กับสมาร์ทบอร์ดนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาทดสอบนะครับการดูดฝุ่นของตัวอะแดปเตอร์นะครับว่าสามารถเก็บฝุ่นหรือว่าดูดฝุ่นได้ดีมากน้อยอย่างไรนะครับโดยการทดสอบก็คือจะไม่ใส่ตัวอะแดปเตอร์ดูดฝุ่นนะครับก็คือใช้งานปกติเลยนะครับของตัวเครื่องเขานะครับแล้วอีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการใส่อะแดปเตอร์ที่ดูดฝุ่นด้วยอันนี้เรามาดูนะครับตัวที่ไม่ได้ใส่ที่ดูดฝุ่นเวลาเราเจาะหรือว่าใช้งานกับตัวแผ่นยิปซัมจะเห็นว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ย ถือว่าเยอะเลยนะครับตกออกมานะครับ ที่พื้นเนี่ยเยอะเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่กับตัวอะแดปเตอร์ที่ดูดฝุ่นตัวนี้นะครับแล้วก็ลองตัดนะครับให้มันมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันครับกับตอนที่ผมไม่ได้ใส่แล้วก็ใช้งานร่วมกับเครื่องดูดฝุ่นของ Dewalt นะครับตัวนี้ได้เลย อะแดปเตอร์นะครับเราก็ใส่แทนตัวฐานปรับระดับนะครับสีดำๆเนี่ยเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถสวมที่ดูดฝุ่นเนี่ยเข้าไปแล้วก็ เปิดเครื่องดูดฝุ่นและใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าหลังจากใช้งานแล้วนะเกิดความแตกต่าง การใส่กับไม่ใส่ที่ดูดฝุ่นเนี่ยจะแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรนะครับผมจะพยายามตัดให้มันมีลักษณะที่ใกล้เคียง กับตอนแรกนะครับแบบที่ไม่ใส่นะครับ จะเห็นว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าน้อยลงอย่างมากเลยนะครับแล้วลองมาดูใกล้ๆนะครับจะเห็นว่าฝุ่นที่เกิดนะครับจากการตัดเนี่ยก็จะถูกดูดเข้าไปในตัวเครื่องดูดฝุ่นเลย นี่นะครับ แล้วดูฝุ่นนะครับที่เกิดขึ้นคือน้อยมากนะ ผมว่าหายไปเกือบผมว่าเกิน 90% อย่างแน่นอนนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยรวมกันแล้วก็ไม่เยอะนะครับนี่ครับด้านหลังก็มีนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ดีนะครับในส่วนของอะแดปเตอร์ที่ดูดฝุ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวนะครับแล้วก็ทดสอบการใช้งานให้ดูเบื้องต้นประมาณนี้นะเผื่อท่านใดกำลังมองหานะครับเครื่องเจาะฝ้าหรือว่าผนังเบาอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการใช้งานได้นะครับผมส่วนท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลของตัวเครื่องไว้ให้นะครับเพื่อดูเป็นข้อมูลดูในเรื่องของราคาหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของเขาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ